Speed
พร้อมนะ and action
โถพระธิดา ใจหายหมดเลยนี่ เราออกมานอกเขตเมืองแล้วนะเพคะพระธิดา
เราเห็นเจ้าหลับอยู่ เราก็เลยอยากออกมาเดินเล่นคนเดียวบ้าง เราอยากให้เจ้าพักผ่อนนะ
โถพระธิดา ข้าเผลอหลับไปน่ะ เราต้องรีบกลับแล้วนะเพคะพระธิดา รู้ไหม ข้างนอกมันอันตรายมากนะเพคะ
ครับ อ่ะ
ต่อไปเป็นอะไร
อ่ารับ รับ รับอารมณ์ รับอารมณ์ว่าอืมยิ้มคือน้องน้องอ่ะเขายิ้มหวานน่ารักคือเราอะรักเขามาก รักเขามากแบบ เหมือนอารมณ์โมโหอยู่แล้วค่อยแบบอืม ไงก็ได้วะอืมพระธิดา
โอเคจ้ะ
ได้หลอกอีกทีก็ได้นะเผื่ออาจารย์นี้ตัดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค อ่ะพร้อม
ไอ้โฟมมันบังหน้าครับ
เอาไปเอาโฟมมาวิ่งเลย
ไอ้แดดแดดมันหน้ามันลาย
อาจารย์ชัย
เราอยาก
โฟมโฟม
รู้
อาจารย์ชัยวิ่งวิ่งอันนี้เขาอยู่นี่อยู่แล้ว
เจ้าพักผ่อนนะ